My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับตัวที่หยิบมาฝากเพื่อนๆกันหน้าช่องก็บวกกันมาเป็นวันที่ สิบสอง ติดๆกันแล้วนะครับ ทางเข้ากลุ่มของเราและโปรโมชั่นดีๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่จะหยิบมาฝากกันในวันนี้จะเป็นคู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเวลส์พบกับเบลเยียม ความพร้อมเจ้าบ้านเวลส์สองนัดที่ผ่านมาในรายการนี้แพ้ทั้งสองนัดเนื่องจากมีโปรแกรมแย่งชิงตั๋วไปเล่นบอลโลกกับโปแลนด์ทำให้สองนัดที่ผ่านมาพักตัวหลักไปซะส่วนใหญ่ส่วนความพร้อมทีมวันนี้จะไม่สามารถใช้งานแดนนี่วาร์วันนี้คาดว่าจะจัดทัพในระบบ สาม สี่ สาม แดนหน้ากลับมาใช้อารอนแรมซี่ แกเรตเบล และแดเนียลเจมส์หลังจากทั้งสามได้พักไปทั้งสองนัดของรายการนี้ที่ผ่านมา ส่วนความพร้อมทีมเยือนเบลเยียม สองนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งและแพ้หนึ่ง ความพร้อมทีมจะไม่มีชื่อโรเมลูลูกากูที่บาดเจ็บข้อเท้าจากนัดแรก วันนี้คาดจะจัดทัพในระบบ สาม สี่ สาม แดนกลางวางเอ็กเซลวิเซลและเดนดองเกอร์ลงคุมทัพในแดนกลางส่วนสามประสานในนัดนี้จะใช้เลียนโดทอซา ดีเมอร์เทน และตอแกนฮาซาร่วมลงล่าตะข่ายในเกมนี้ สำหรับความเห็นคู่นี้นะครับผมเวลนัดนี้จะกลับมาใช้ชุดใหญ่ลงเล่นในรายการนี้ได้แล้ว ส่วนเบลเยียมนัดนี้น่าจะหมุนเวียนนักเตะจากนัดที่แล้วเยอะพอสมควร แผงหลังทั้งสองทีมเสียประตูเยอะพอกัน เวลสองนัดที่ผ่านมาเสียไปสี่ประตู เบลเยียมสองนัดที่ผ่านมาเสียไปห้าประตู และ Head to Head สองทีมนี้เคยพบกันสี่ครั้ง เวลชนะไปสอง เบลเยียมชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง เรทราคาวันนี้เปิดมาที่เบลเยียมต่ออยู่เกือบหนึ่งช่วงตัว เวลที่วันนี้กลับมาส่งชุดใหญ่ลงเล่น แถมเบลเยียมวันนี้น่าจะ rotation นักเตะหลายตำแหน่ง ดูแล้วสูสีพอสมควร วันนี้ขอเลือกเชียร์กับเวล นัดนี้สามารถยันเสมอไว้ได้แน่นอนครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ